สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะคุณครูอนุบาล สองทับสองนะคะสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ยี่สิบสี่หน่วยสัตว์โลกน่ารักนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องสัตว์น้ำและสัตว์ปีกนะคะประจำวันอังคารที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะพร้อมแล้วก็ไปเรียนรู้ด้านในกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสัตว์น้ำและสัตว์ปีกค่ะ สำหรับสัตว์น้ำ ปลาเป็นสัตว์พวกหนึ่งที่อาศัยอยู่ในน้ำตลอดชีวิตมีทั้งปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็มหายใจด้วยเหงือกสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศส่วนใหญ่ปฏิสนธิภายนอกออกลูกเป็นไข่โดยออกไข่ครั้งละมากๆไม่มีขนาดเล็กและมีเมือกบางๆหุ้มมีครีบใช้ในการเคลื่อนไหวลักษณะภายนอกของปลาประกอบด้วยปากตาหูจมูกเหงือกและครีบหางกระดูกสันหลังและซี่โครงก็คือก้างนั่นเองค่ะ รูปร่างของปลาแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันไป บางชนิดมีลำตัวยาวเช่นปลาไหล บางชนิดลำตัวทรงกระบอกเช่น ปลาช่อน บางชนิดมีลำตัวแบนเช่นปลากระเบน เด็กๆเคยเห็นไหมคะรูปเหมือนว่าวเลยส่วนปลาปักกระเป้า มีลำตัวค่อนข้างกลมและมีหนามแหลมยื่นออกมาตัดผิวหนังเพื่อป้องกันตัว ม้าน้ำมีรูปร่างที่แปลกกว่าปลาอื่นๆมีหางม้วนงอสำหรับ จับยึดกิ่งไม้หรือปะการังใต้น้ำด้วยกันกระดูกของปลาเราเรียกว่าก้าง บางชนิดมีเมือกที่ทำให้ลื่นสามารถเคลื่อนที่ได้สะดวกค่ะไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปสัตว์ปีกสัตว์ปีกเป็นสัตว์ที่มีลักษณะแตกต่างจากสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังชนิดอื่นๆโดยมีลักษณะภายนอกคือมีขาคู่หน้าพัฒนาเป็นปีกเพื่อใช้สำหรับบินมีขาสองข้างมีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้าทั้งสองมีปีกสองปีกมีขนเป็นแผงขนนุ่มขนปกคลุมทั่วร่างกายนะคะ <coughs> สัตว์ปีกจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน หนึ่ง พวกที่บินได้ พวกที่บินได้ส่วนใหญ่มีปีกเจริญดีสามารถใช้ในการบินมาในอากาศได้อย่างรวดเร็วแต่มีบางพวกปรับโครงสร้างของร่างกายให้เหมาะสมกับสถานที่ที่อยู่อาศัยจนบินต่ำได้เช่น ไก่ นกขุนทอง นกชนิดต่างๆเป็ด และนกยูงค่ะ ต่อไปเป็นพวกที่บินไม่ได้นะคะพวกที่บินไม่ได้ส่วนใหญ่จะมีปีกขนาดเล็กมากจึงไม่สามารถบินได้การเคลื่อนที่จะอาศัยขาเดินและวิ่งอย่างรวดเร็วเช่น นกกระจอกเทศ นกอีมู และนกเพนกวินนะคะเด็กๆ โอเค สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เราไปดูงานศิลปะกันต่อนะคะ สำหรับงานศิลปะสัตว์โลกน่ารักวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆเขียนตามรอยปะคำว่าสัตว์น้ำและระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ เขียนชื่อด้วยนะคะเด็กๆ ต่อที่แบบฝึกหัดคัดภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนพยัญชนะภาษาไทยตัวสอฤษีหนวดยาวนะคะ ต่อด้วย แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลข สิบห้า อาราบิก สิบห้า ไทย และก็คำว่า สิบห้า นะคะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษ วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนอักษรภาษาอังกฤษตัว P P pen ปากกา P pencil ดินสอหรือ P pan กระทะก็ได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ